พี่น้องครับ ถ่ายใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นแบบ รวงอย่างงามสวยจริงๆครับพี่น้องครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าข้าวสวยเป็นยังไง ข้าวงามเป็นยังไงมาครับพี่น้องครับ มาดูนาลุงแดงนี่ของแท้ครับ ประกวดได้เลยครับ โอ้โหอะไรจะงามขนาดนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่ขนาดก้มยังไม่ก้มนะครับ เนี่ยเพิ่งจะออก ยังไม่สุดนะครับ ยังไม่สุด ยังขนาดนี้เลยพี่น้องเอ๋ย ดูครับ โอ้ยเป็นตะงึด ดูครับดูครับ งามอะไรขนาดนี้ ถ่ายไปให้ดูช้าๆทั้งทุ่งครับทั้งทุ่งครับไม่ใช่แถบเดียวนะครับ ทั้งหมดเลยครับพี่น้อง สงสัยจะเดินไปไม่ได้มันลื่นนะครับดูครับ โอ้โหโน่นครับ โอ้โหตรงนี้ เดินไปสักหน่อยมันงามหลาย นี่ครับเนี่ยกำลังออก สันซบลบเลยครับพี่น้องครับ ไปไม่ได้ครับตรงนั้นมันลื่นนี่ถอย อะไรจะงามขนาดนี้นะทั้งแปลงครับทั้งทุ่งเลยครับ สวยงามจริงๆ นี่ครับเป็นตาอ่อนซอน เป็นตาเงึดครับพี่น้อง งามหลาย โอ้โห ดูแต่ละจุดแต่ละที่ โอ้ย สวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับกขเก้าห้าดกเจ้าพระยา งามสุดที่เคยเห็นมา ตอนที่เราเห็นมาของพี่นุกูลก็นึกว่างามที่สุดแล้วอันนี้โอ้โหงามกว่าอีกครับ โอ้โหงามจริงๆครับดูครับ อันนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สามเจ็ดไร่สองงานเนี่ยใส่ไปทั้งหมดสิบ สิบห้าขวด
สิบห้าขวดนะครับ หลังจากนั้นมาก็ไถหว่านธรรมดาปกติ นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยข้าวอายุเท่าไหร่ถึงจะหว่านปุ๋ยครับ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันหว่าน
เรดลาวา
อ๋อสีแดงนะกระสอบแดงเนาะ
แต่ผมผสมยูเรียไปหน่อยนะเรดลาวาสิบลูกยูเรียลูกหนึ่ง
อ่า โอ้แจ๋วแจ๋วนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหนี่กี่วันแล้วครับเนี่ย
ผมไล่แต่ยี่ที่ยี่แปดได้ร้อยวัน
วัน อ๋อแล้ววันอ่าใบหยกไอไอเรดลาวากี่รอบ
สองรอบ
สองรอบแล้วนะอ๋อ พ่นกิ่งทองกี่รอบแล้วครับเนี่ย
สี่รอบตั้งแต่
สี่รอบ
ผมมาคุ้มค่าไปรอบมั้งนะแล้วก็ฉีดกาข้าวไปอีกสามรอบ
อ่า ครับ
รอบไปแล้วฉีดไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
โอ้โหอะไรมันจะงามขนาดนี้เนี่ยดอกเจ้าพระยาเนี่ยครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว ลุงแดงนะครับที่คลองสามวาโอ้โหพี่น้องเป็นตอสะออนครับ ดูครับรวงข้าวครับ นี่เขาเรียกว่าดกเจ้าพระยาพี่น้อง โอ้โหอะไรจะงามขนาดนี้เนี่ย โอ้โหพี่น้องเอ๋ย
ตรงกลางอะกลางตอนหว่านพื้นว่าจะเตี้ยไปรอบๆแต่พี่แล้วก็ว่าเตี้ยแต่ตอนเกี่ยวก็ดี
นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ อะไรจะงามขนาดนี้ครับพี่น้องครับ
เออพี่แล้วนะพี่แล้วว่ากลางก็เตี้ยไปตอนเกี่ยวก็
<laughs> ดูครับ
แต่พี่แล้ว
ทั้งทุ่งเลยครับนี่ครับ
ตามหมดปีนี้จะจะตามพอดี
ใช้สินค้าของเรานะครับสี่สหาย อันดับหนึ่งคือหมักเทนเดอร์ครับ เทนเดอร์หมักนะครับ หลังจากนั้นมาอ่าก็ อ่าหว่านข้าวนะครับ อ่าประมาณยี่สิบวันก็ลงเรดลาวา พอลงเรดลาวาปุ๊บนะครับ อ่า วัน ต่อมาก็หว่านรอบสองนะครับฉีดกิ่งทองไปสี่เที่ยวแล้วนะครับ แล้วก็หว่านใบหยกเออหว่านเรดลาวานะครับกระสอบแดงเนี่ยสองรอบนะครับ โอ้โหพี่น้องออกรวงดูครับ โอ้ยงามคัก งามอีหลีหรอพี่น้องเอ้ยครับดูครับ งามคักขนาด